ตอนนี้ป้าเป็นไตระยะที่ห้าไปหาหมอ หมอได้นัดฟอกไตแล้วค่ะ เตรียมการทุกอย่างเตรียมฟอกเหลือแค่เก้าเองไตป้า สวัสดีค่ะ ป้ามาเล่าประสบการณ์ของป้านะคะ ตอนนี้ป้าเป็นไตระยะที่ห้าไปหาหมอ หมอได้นัดฟอกไตแล้วค่ะ เตรียมการทุกอย่างเตรียมฟอกเหลือแค่เก้าเองไตป้า ก็มาเล่าให้ลูกฟัง ลูกก็เลยหาอาหารเสริมมาให้ทานดู ทานดูนี้ตัวนี้ค่ะ เดือนแรกนะคะ ทานไปพอไปหาหมออีกทีหมอว่าอ้าวทำไมเลือดป้าดีขึ้นเดือนแรกเดือนที่สองมาป้าก็ทานนี่ไปเรื่อยๆค่ะทานทุกวันตามที่บอกควบคู่กับหมอสั่งให้คุมอาหารด้วยทานยาที่หมอให้ทานด้วยคุมกันไปควบคู่กันไปเพราะนี่เป็นอาหารเสริมนะคะบำรุงร่างกายบำรุงไตของเราเดือนที่สองไปหาหมออ้าวป้าคุณหมอบอกดีใจด้วยนะคะป้าไตป้าไม่ทรุดเลยตอนนี้มาอยู่ที่สิบกว่าแล้วนะคะครั้งที่สามก็ไปหมอว่าอ้าวเนี่ยควบคุมอาหารได้ดีมากเลยป้าป้าต้องรักษาอย่างนี้ไปตลอดนะเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆดีทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวดีขึ้นเรื่อยๆนะคะป้าก็ดีใจนะคะทานมาตลอดตลอดตอนนี้นะคะค่าไตป้าอยู่ที่สิบสามแล้วนะคะถือว่าดีมากร่างกายแข็งแรงเกิดจากการรับคุมอาหารนะคะป้าก็ขายของในหมู่บ้านป้านี่ได้ปกติร่างกายแข็งแรงผิวพรรณไม่แห้งค่ะผิวพรรณดีไม่แห้ง ป้าดีใจมากเลยที่เจออาหารเสริมชุดนี้ยังไงป้าจะทานให้ดูนะคะวันหนึ่งนะคะครั้งแรกก็อันนี้สองซองนะคะรอบสองก็นี่อีกซองหนึ่งนะคะนี่จะปีหนึ่งแล้วนะคะที่ป้าทานมาทานให้ดูทานง่ายมากค่ะอร่อยมาก ต้องลองนะคะเพราะดีจริง